สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี รู้สึกสมองมันตื้อ สมองมันมืดไปหมดเลยนะ เอาเป็นว่าเตรียมมื้อเช้าให้ยายก่อน อาหารมื้อเช้าของยายวันนี้ก็มีโยเกิร์ตแล้วก็ขนมปังชุบไข่ทอดค่ะ อากาศเย็นนะคะ แต่ว่ามีแดดแจ๋เหมือนกับฤดูร้อนเลยค่ะ เสียดายเมื่อก่อนตรงนี้เขาเป็นบ่อปลานะคะ มีปลาคาร์ฟหลายตัวเลยเสร็จแล้วเขาเห็นว่าป้าวุ่นวายมากจะต้องมาเลี้ยงปลามาอะไร เขาก็เลยเอาปลาไปให้คนอื่น แต่จริงๆแล้วมันไม่วุ่นวายอะไรหรอก เหมือนกับเรามีเพื่อนเนาะ ตื่นเช้ามาก็มาให้อาหารปลามาอะไร เขานึกว่าจะวุ่นวายมาที่ตัวป้า เขาก็เลยเอาปลาไปให้คนอื่นเสียดายมากเลยค่ะ สบายค่ะ อากาศสบายมากเลย ที่เห็นต้นไม้กั้นนี้ก็คือบ้านลูกสาวค่ะ ตอนนี้ยายยังไม่ตื่นนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะ 8:30 ยายจะตื่น 9 โมง 9:15 ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยพามาเดินดูตรงนี้หน่อย พาดูวิวรอบๆไปเรื่อยเลย ป้าไม่ได้ออกมาเดินนานแล้วนะ ตั้งแต่มีโควิดเนี่ย ไม่เคยออกมาเดินเลยค่ะ เดินมาทางนี้หน่อยก็ได้ หันหน้าเข้าหาแดด นี่ถ้าเจ้าเมกะเห็นนะ เขาคงอยากจะออกมาเดินด้วยค่ะ เขาชอบออกมาเดินข้างนอกนะ บอกแล้วว่าตั้งแต่มีโควิดไม่เคยพาออกมาเดินเลย มันก็โอ้เป็นปีเลยเนาะ ใช่เป็นปีเลยตั้งแต่ปีที่แล้วอะ ไม่ได้ออกมาเดินเลย เข้าบ้านดีกว่า จะทำอะไรดีเนี่ย นึกไม่ออกนะว่าจะทำอะไรวันๆหนึ่งมันก็อย่างเงี้ยค่ะก็อยู่แบบเนี้ยสองคน แล้วยายก็ไม่คุยนะ ป้าก็เตยเลย อยู่คนเดียวเตยเลย ถ้าไม่มี YouTube ตายจริงๆค่ะ เหงาตายเลย อ้าว เจ้าแม่กะตื่นแล้วเหรอ ตื่นออกมาละ จะกินได้ยังล่ะ มา เปิดลิ้นชัก ของกินเล่นของเจ้าเมกะค่ะ ให้วันละสองอันนะ เนี่ยค่ะ ให้วันละสองอันพอ น่ากินเนาะ <laughs> นั่ง นั่งสวยๆ นั่งสวยๆ อ่ะ ห้ามขยับ อย่าขยับนะ อย่าขยับ นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ นั่งเฉย no นั่ง sit sit อยู่เฉย อยู่เฉยๆ อุ๊ย ตก เนาะ เขาเป็นหมาก็จะให้เขากระโดด จะไม่น่ารักดีออก <laughs> หนึ่ง สอง หนึ่ง <laughs> ลองให้เขากระโดด <laughs> เออ กระโดด กระโดด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร สองอันพอแล้ว สองอันพอแล้ว พอ ไปได้ บอกไปได้ไปแนบเลย <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้ จะออกข้างนอกเหรอ ไปออกข้างนอกกัน ท้องฟ้าโปร่งเลยเนาะวันนี้ มีเมฆนิดหน่อย เมื่อวานไม่ได้กินส้ม เมื่อวานลืม ตอนนี้ก็เลยต้องเก็บทีละลูกก่อน ลูกเล็กค่ะ ลูกเล็ก พอแล้วค่ะ สี่ลูกพอ เดี๋ยวมาคั้นน้ำส้มกินค่ะ อู้ ส้มเย็นเฉียบเลย <laughs> ถือมันอย่างเงี้ยแหละ สี่ลูก <laughs> เต็มมือเต็มไม้เลย ลูกเล็กค่ะ ก็เลยถือได้เนาะ เจ้าแม่กะอยู่ไหน ก็ต้องไปตามแม่กะเข้าบ้านก่อนแหละ แม่กะ แม่กะ มาเข้าบ้านลูก เร็ว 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน ต้องกินน้ำก่อนเข้าบ้านเนาะ เร็ว วิ่ง วิ่ง เดี๋ยวทำน้ำส้มกินกันค่ะ สีอะไรเอ่ย ก็เกือบจะแดงนะ ส้มเย็นเฉียบเลยค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยแดง แดงคือต้นนี้ค่ะ เนี่ยแดงแน่นอน เนี่ย ต้นแรก ต้นแรกเขาจะแดงแบบ เนี้ยค่ะ ส้มเลือดค่ะ คั้นให้มันหมด เดี๋ยวพอเดือนนี้ก็ไม่มีเหลือแล้วค่ะหมดแล้ว ล้นหรือยังเทก่อน โอเค ได้ครึ่งแก้วค่ะ ออกเปรี้ยวๆ ทำไมเปรี้ยวก็ไม่รู้นะมันควรจะหวาน ไม่อร่อยเหมือนเมื่อกลางเดือนที่แล้วเลย รสชาติเปลี่ยนไปเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย